วิธีการสร้างภูมิคุ้มกันในยุคโควิดใช่ไหม 1. การฉีดวัคซีน 2. การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์วิตามินทั้งหลายที่เขาแนะนำกัน A B C D ซิงค์กินให้หมดเลยนะและสิ่งที่สำคัญเบต้ากลูแคน1316 เขามีความเฉพาะเจาะจงในการที่จะจับกับเซลล์ภูมิคุ้มกันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง 3. การพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อไหร่ที่เราพักผ่อนน้อยเนี่ยจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดลง 4. การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การใช้แอลคาร์นิทีนในการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราน้ำหนักขึ้นหรือ BMI เกินก็จะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรา 5. การดีท็อกซ์ระบบทางเดินอาหารด้วยไฟเบอร์พรีไบโอติกซึ่งเขาจะไปช่วยในการปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ลำไส้เป็นอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายซึ่งทั้งหมด 80% เมื่อไหร่ที่ระบบภูมิคุ้มกันที่ลำไส้ของเราดีจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทั่วร่างกาย และข้อสุดท้ายเขาบอกว่าถ้ามีข้อนี้นะเราทุกคนนะจะหยุดการระบาดของโควิด -19 ได้นั่นคือให้เราติดโควิด -19 ให้หมดทุกคนเลยพอเมื่อไหร่เราติดโควิด -19 เนี่ยร่างกายเราจะสร้างภูมิคุ้มกันของเราขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ก็เลือกกันเนาะว่าจะใช้วิธีการสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยข้อไหนบ้าง